ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านครับ วันนี้มาเจอกันนะครับ กับบรรยากาศ คลิปที่2นะครับ กับภารกิจจัดส่งเจ้า ZX 130K นะครับคันนี้ก็จะ เดินทางไปยังจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ เราตรวจเช็คทุกอย่างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะทำการจัดส่งเรียบร้อยนะครับนี่เทเลอร์ก็มาแล้วนะครับ หลังจากเมื่อกี้นะครับ เราเพิ่งจะจัดส่ง เจ้า Cat 312E ไปนะครับปลายทางไปยังจังหวัดบึงกาฬนะครับ วันนี้ก็มาถึงคิวเจ้า ZX 130K นะครับ พอ นะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมโจ้เช่นเคยนะครับ ที่ช่องรถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่น 100% อาร์แมนครับ พบกันที่ช่องรถขุดนำเข้า บางนาแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ นะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบ และกำลังมองหารถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่น 100% นะครับพร้อมกับงานบริการหลังการขาย พร้อมกับงานตกแต่งระบบต่างๆ แบบพร้อมใช้ก่อนที่ส่งถึงมือท่านนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามหาผมได้เลยนะครับ โจ้นะครับ ยินดีรับใช้ทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึงรถขุดนำเข้า แท้จากญี่ปุ่นคิดถึงเราครับ ตามเบอร์โทร 085-840-0788 นะครับ ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับภารกิจวันๆของเรานะครับ ก็หลังจากที่สินค้าเข้ามาใหม่นะครับ ก็หลายตัวอยู่นะครับ รวมถึงเจ้า ZX 103 ZX 120-3 นะครับนี่ คันนี้มาถึงใหม่ๆนะครับ สดๆร้อนๆนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับให้ดูคร่าวๆก่อนนี่สวยนะครับ มาพร้อมกับใบแท็ก70 เซนโอ้ยเบิ่งช่วงล่างพี่น้อง นะครับ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างนะฮะ ช่วงล่างสวยๆครับเนี่ยสีสัน ไม่กิฟนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรา เอาเจ้า ZX 130K ขึ้นก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกพี่น้องๆไปนะครับคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอรัตนะ นะครับ วันนี้เราจะเดินทางกันไปที่บ้าน ทับใหญ่ นะครับตำบลทับใหญ่ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่สนธยานะครับ มากๆเลยนะครับ ที่ไว้ใจ กับบริษัทเล็กๆของเรานะครับ ได้ดูแลนะครับ รถคันใหม่ของท่านพี่นะครับ วันนี้ก็ จัดส่งให้นะครับ ได้เวลาตัดส่งนะครับนี่มาเป็นจัดส่งให้พี่น้องได้เวลาจัดส่งครับ ตอนนี้ก็จะมี นะครับ เหล็ก กันระบบสายไฟนะครับ ใครเป็นคนออกแบบนอโอ้จวดให้นอ นี่นะครับ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้มาเจอกันนะครับกับภารกิจที่2ครับ อ๋อ อ๋อกดเลยนะครับก็หลังจากคุณลูกค้านะครับ มา ทำการตรวจสอบเช็คระบบต่างๆนะครับก็มีเพิ่มเติมคือติด ฟิล์มหน้านะครับบานเต็มนะครับ แล้วก็ สายแอร์หยดนะครับลงล่างนะครับก็ทำให้ใหม่นี่ครับ ราวกันสายไฟ นะครับนี่ ก็จัดให้ครับ ก็พรุ่งนี้ฟ้าสางครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ วางหน่อยวางหน่อย วางวาง อีกอีกอีก พอเดินเดิน ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย พอตรงตรง อีกอีก คืนคืน พอกดเลยกดเลย นี่ก็อยู่ในการนะครับ ตั้ง เอาขึ้นว่าตรงไม่ตรงนะครับ <coughs> ปรับระดับนะเพราะว่าไปไกลนะ แล้วก็จะรัดโซ่นะ ครับก็มือใหม่ทั้งคู่ครับ ทั้งคนขับ10 ล้อนะครับ ในมือใหม่นะครับ นะครับก็เป็นนั้นว่าขึ้น เสร็จสับพิเทนะครับ เดี๋ยวถอยรถหน่อยนะครับ เดี๋ยวถอยรถหน่อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ถอยรถก่อน เดี๋ยวจะถอยรถนะน้อง ถอยรถหน่อยครับเพราะว่าจะ โอ้ ครับเป็นวานอนพี่น้อง โอ้คือปิกอัพอยู่วานอนนี่ นะครับเดี๋ยวจะหลังหลบแดดหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องถ่ายรูปส่งคุณลูกค้านะครับผม โอ้เขารูดใบขับขี่ไว้ ที่แรกว่าจะเหยียบเป็นร้อยนะครับ <laughs> นะครับก็เป็นนั้นว่า เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาพี่ๆน้องๆนะครับไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไป ถ่ายรูปนะครับส่งไลน์ให้คุณลูกค้าก่อนนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าไม่มาดูรถนะครับผมก็จะทำการนะครับส่งมอบกันแบบทางไลน์แล้วกันนะครับพี่น้องนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมโจ้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันนะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ภารกิจนะครับ ภารกิจ เราต้องเรียกว่าอะไรครับภารกิจ ต่อภารกิจครั้งที่2ตอนเย็นแหละภารกิจตอนเย็นๆนะครับไม่ใช่ภารกิจตอนสุดท้ายพี่น้องมันบดีครับจะบอกว่าภารกิจ สำหรับวันนี้นะครับครั้ง เอาวางไหนดีโอ้บ่เป็นอย่างพี่น้องนะครับวันนี้ก็อารมณ์ดีหน่อยนะครับเพราะวันนี้เราปล่อยกัน2คันนะครับแล้วก็จะมีตาม ก็ยังเหลือที่พังงาแล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็มหาสารคาม ทั้ง2คันนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับผมโจ้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆน้องไปก่อนนะครับขอขอบคุณพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับทั้งท่านลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะครับที่ไว้ใจสำหรับบริษัทเล็กๆของเรานะครับได้ดูแลสินค้าของท่านหรือว่าแมคโครคันใหม่ของท่านนี่เองนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมโจ้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมครับคิดถึงรถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นคิดถึงเราครับแต่ท่านจะไม่ผิดหวัง 085 840 0788 08 083และ082เบอร์เอิร์ธ08ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันหน้าไล่เอาด้วยพี่น้องสุดท้ายนี้ผมโจ้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ